มื้อนี้สาวอีสานสิเฮ็ดเมนูแซ่บๆสู่กินเนาะจ้าซุปเห็ดกระด้างใส่บักแปบ ตอนนี้ต้มเห็ดให้สุกก่อนจ้าเห็ดกระด้างกับบักแปบต้มให้มันสุก บักแปบเนี่ยก็คือเกิดตามฤดูกาลนะจ้าตามหัวตามสวนเขาเออเห็ดกระด้างก็สาวอีสานได้ซื้อมาแต่ตลาดนะจ้าซื้อตลาดแล้วซื้อมาซุปสู่พี่น้องกินอ่าตอนนี้ก็คือต้มเห็ดกับบักแปบให้มันสุกมันเปื่อยดีก่อนจ้าจังสิได้มาปรุงรสจ้าตอนนี้เขาก็ต้มเห็ดกระด้างสุกแล้วเปื่อยแล้วนะจ้าพร้อมกับบักแปบจ้าตอนนี้สับเห็ดกระด้างก่อนงากระขวาสุกแล้วนะจ้า งาบ้านจ้าตอนนี้สับเห็ดกระด้างก่อนจ้าเห็ดกระด้างสับแหลกพอประมาณเนาะจ้ะทีนี้เขาก็สิได้สับบักแปบบักแปบเพื่อเอาใยข้างๆนี่มันออกก่อนเนาะจ้ะสับแหลกสับให้แหลกก่อนจ้ะสับเขาจังสิได้ตำไปตำในเครื่องปรุงในครกเนาะจ้ะตอนนี้คือเอาบักแปบเตรียมที่จะสับจ้ะเอาแยข้างๆหน่วยมันออกพอตำไปแล้วมันมันบ่แหลกจ้ะมันจะเป็นเส้นมีเม็ดพร้อมมันจังสิมันเนาะจ้ะในมันพร้อมแก่ๆแน่แปบเวลาตำมันจังสิมันในแก่ๆมีเม็ดพร้อมแปบสับแปบ เอาแหลกพอประมาณจ้ะเดี๋ยวเขาก็จะได้ตำแค่นี้ก็พอแล้ว เดี๋ยวเราจะได้ปรุงแล้วจ้า จ้า ก่อนอื่นตำงา ตำงาก่อนเพื่อให้ความมันความหอม มันได้ออกจ้า เป็นงาบ้านเด้อจ้า ตำงา ตำงาแหลกแล้วก็คือเอา เห็ด แล้วก็บักแปบตำ
เป็นบางงูอ่ะ
จ้าอันนี้พริกป่นเราสิตำใส่พริกป่นแล้วจ้าพริกป่น ตำให้เข้ากันก่อนเขาจังสิปรุงรส หอมงา งาบ้าน ตำแหลกเข้ากันแล้วก็สิได้ปรุงจ้า จ้าเข้ากันดีแล้วเนาะจ้าก็สิใส่เกลือ ใส่ผงนัวจักน้อยจ้าเพื่อความแซ่บ น้ำปลาร้า จ้าตำให้เข้ากัน หอมหลายจ้าหอมหลาย สาวอีสานชิมก่อนนะจ้า ขออนุญาตใส่มือ อืม แซ่บแล้วจ้ะ ใส่ต้นหอม หอมป้อม หอมผักชี ผักกับเป็นผักตอนนี้คือผักเปลี่ยนกินช่วงตามฤดูกาลนะจ๊ะเพราะว่าเขาปลูกกินเอง ผักที่สวนที่เขาปลูกกินเองจ้ะนี่ก็เสร็จแล้ว มาเด้อจ้ะ มากินซุปบักแปบใส่เห็ดกระด้างนำกัน เสร็จแล้วจ้า ซุปเห็ดกระด้างใส่บักแปบ SawEsanBanthung เฮ็ดสู่พี่น้องกินแล้วจ้า มานั่งกินนำกัน